ใจเย็นๆครับเจ้านาย ใจเย็นๆครับ อื้อหือหิว อ่ะ ไม่ต้องรีบค่อยๆกิน มา ไทยมา พี่แกง พี่ไทย อ่ะลูกอ่ะ น้องผักบุ้ง นี่น้องผักบุ้งนะครับ น้องผักบุ้งเป็นสาวแล้ว อ่ะ น้องผักบุ้งเป็นสาวแล้วค่ะ พริกไทย โอ้โห ดู พริกแกงสิ เขายาวยาว อ่ะ นี่ก็จะ ค่อยๆกินใจเย็นๆ เดี๋ยวติดคออ่ะลูกอ่ะ ค่อยๆกินนะครับ โอ้ย กัดมือพ่อแล้วเนี่ย อ่ะ เอาใจเย็นๆ มาลูกมา พริกแกงมาลูกมา มา อร่อย ไม่ได้มีนมมาให้กิน หาเนื้อเหรอ กินเปลือกก็ได้ แหล่งโปรตีนคือเปลือกนี่นะ เนี่ยเนี่ยกินอ่ะ พ่อยังกินเปลือกเลย เออ ผักบุ้งยังกินเปลือกเลยนะ พริกไทยมาลูกมาแล้ว เดี๋ยวก่อน จะขึ้นตักมาเลยเหรอลูกหืม หืมอ้าว มา อือ มาพี่แกงมาลูกมา อ้าว มา มาเร็วมา หล่อเป็นบ้าเลย ดูสิ เขาก็หล่อเนี่ยมา มาใกล้ๆ คิดถึงจังเลยเนี่ย มาใกล้ๆ มา อ่ะ อุ้ย มาใกล้ๆ แฟนจ้า พ่อมาแล้วจ้ะ เก้งจ้า พ่อมาแล้วจ้ะ ขยับมาใกล้ พริกไทยมาลูกมาแล้วมา แล้ว เป็ดแมนดารินนะครับ ขู่ใครอะลูก น้องจะขู่ใคร ขู่ใคร ขู่ใครเขาละเนี่ย หล่อเป็นบ้าเลย อ้วนกลมบล็อก เขาไม่เท่ากัน ผักบุ้งก็เป็นสาวแล้ว พริกไทยก็เป็นสาวแล้วเดี๋ยวพ่อจะมีหลานสาวแล้วเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวพ่อก็จะมีหลานสาวแล้วใช่ไหมใช่ไหม พ่อจะถ่ายรูป รหัสของ พริกแกงก่อนพริกแกงหันหูมาให้พ่อหน่อยเร็ว ถ่ายรูปก่อน พริกแกง ไปขู่เขาทำไมล่ะ หืม ไปขู่เขาทำไมล่ะลูก อยู่หลายๆคนนะเป็นเพื่อนกันไม่เหงา เอาหันหูมาแล้วถ่ายรูปหน่อย โอเคนะ อ่าจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูเดี๋ยวจะ บันทึกวิดีโอไว้ให้ดูบ่อยๆ